อ่าก่อนที่เราจะมาเริ่มทำ master class นะฮะติช่าฮะบอกเลยฮะว่าวันนี้เรามีอะไรพิเศษ
ค่ะ อยากจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีสิทธิ์ชนะเหมือนกัน เพราะว่าผู้หญิงที่คุณคู่ด้วยเนี่ยถ้าเกิดเขาชนะ คุณก็จะ safe เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องทำพยายามให้ดีที่สุด
นั่นก็หมายความว่าชนะเป็นคู่
ใช่
เข้า safe zone เป็นคู่
ถ้าเขาชนะเราก็ชนะ งั้นเราก็ต้องแบบทำให้เขาชนะด้วย
เชิญกรุ๊ปแรกอาติล่ากับฮาน่าครับ
เก้าสิบ วินาที หนูว่ามันมันเร็วมากมันน้อยมากจะทำทันหรือเปล่า ไหนจะต้องไป acting อีก ปกติหนูเป็นคนชอบแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วหนูต้องใช้เวลาในการแต่งหน้านาน คือถ้าไม่สวยหนูจะไม่ลุกจากกระจกเลย
ฉันอยากจะ
เดินจับมือไปเดทกับเธอ
ฮาน่าดูก็รู้เลยว่าขาดความมั่นใจอย่างรุนแรง
หกสิบวิผ่านไปนะครับ
รอบที่สองคือหนูก็ไปหยิบลิปสติกสีแดงมา ซึ่งถ้าทาไม่ดีมันมันจะมันจะแย่มากหนูก็ต้องแบบค่อยๆทา
อ่ะเร็วๆห้าวิแล้ว สี่สาม
ฉันอยากจะ
หมดเวลาครับ
ก็ไม่ต้องคอมเมนต์มากก็คือทำไม่ทันเวลาค่ะ ก็ตัดไปได้เลย
ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ สรุปแล้วทาทาลิปอ่ะ
คนต่อไปนะฮะ เชิญเจนนี่ครับ
อย่างที่ติช่าบอกว่า soft แต่ก็ยังมั่นใจอยู่ มันก็ต้องมีเขินบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเขินมาก
เหมือนกับโฆษณาตอนนั้นไปด้วยเลย
ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้นในขณะที่ทาก็ต้องเป็นด้วย
inner มาตั้งแต่ตรงนั้น โอเค
สามสิบวิผ่านไปแล้วนะครับ
จะหมดเวลาแล้ว
บางครั้ง ฉันก็อยากจะสวยใส เพื่อไปเดทแรกกับคุณ
เจนนี่ทำ soft ได้ดีดู smooth แล้วก็เปลี่ยน reaction จากกลายเป็น soft แล้วมาเป็นโบอ่ะก็ดูมีความเซ็กซี่ขึ้น แล้วก็ดู smooth ด้วย
ฉันก็อยากจะสวยแซ่บ
หมดเวลา
ไปเดทกับคุณ
คนต่อมานะครับ เชิญหงครับ
คือพี่ฮาน่าบอกว่าแบบทำไม่ทันหนูได้ยินเสียงก็พยายามจะแบบทำอะไรให้มันเร็วขึ้น
จับเวลาครับ
หนูอยากจะน่ารักตอนไปเดทแรกกับพี่ค่ะ แล้วพอหนูจะเดินไปแล้วก็มันมีจับมือหนูก็แบบ เล่นอะไร
action มันไม่ soft อะคือหงอะเร็วกระชับฉับไวไปหมดไปเดทแรกเนี่ย มันควรจะเป็นอะไรที่ soft
หนูอยากจะแซ่บตอนไปปาร์ตี้กับพี่ค่ะ
เชิญคู่ต่อไปนะครับ โจเซฟกับดารันครับ
พอแบบมันไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลย แค่มันต้องยืนรอให้ผู้หญิงเข้ามาแล้วแบบ มันอึดอัดนิดหน่อยครับ
จับเวลาครับ
บางครั้งฉันก็อยากจะ soft soft ใสๆไปเดทแรกกับเธอ
อ้าวไม่ไม่ได้ทำแบบจับมือหรือว่าเหมือนเขารีบมากเลยครับแบบลืมผมเลยอะ
ไม่มี reaction กับผู้ชายเลย
รู้ว่าดารามีความตั้งใจในการทำ master class อันนี้มาก แต่ว่าความตั้งใจบางทีมันตั้งใจไปจนมันขาดความเป็นธรรมชาติ
ฉันก็อยากจะแซ่บๆ hot
ผมก็แบบลองไปใกล้ๆเขาเขาก็แบบสะบัดตัว
ๆจะขายของก่อนเดี๋ยวก่อน
สงสารโจเซฟอะ
ไม่ปาร์ตี้กับเธอ
เออมันเหมือนแบบผู้หญิงไม่สนใจอะแล้วมันแบบมันเจ็บหัวใจมันเจ็บมากเลยอะ
เชิญฟ้าครับฟ้าครับเชิญครับ
ฉันอยากจะใสๆเมื่อไปเดทแรกกับเธอ
ทำไมต้องอย่างนี้วะ คืออะไร มันเหมือนคนไม่ self แล้วก็ไม่มั่นใจแล้วก็เหมือนคิดตลอดเวลา
ฉันอยากจะมั่นใจเมื่อไปปาร์ตี้กับเธอ
จริงๆเขินนิดหน่อยครับอืม
เชิญจีน่าครับ
หนูไปถึงหนูพังทุกอย่างข้างหน้าทิ้งหมดเลย คือเข่าหนูอะหนูนั่งปุ๊บปึ๊กเครื่องสำอางกระจายหมดเลยหนูก็ แล้วก็หยิบขึ้นมาตั้งสติหยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้ใช้ใช้แล้วก็เดินไปหาโจเซฟ
ยี่สิบวิครับ
เดทแรกแบบใสๆ
รีบไปหน่อย
ผู้หญิงไม่สนใจอะแล้วมันแบบไม่มีเวลาให้แบบเนี่ยทำอะไรเลย
แล้วก็มาอันที่สองหนูก็รู้สึกว่าต้องแก้ตัวด้วยการมีกิมมิคอะไรสักอย่างหนึ่งทิ้งท้ายหนูรู้สึกปาร์ตี้มันต้องเต้น
แต่บางครั้งก็อยากจะไปปาร์ตี้ซ่าๆกับเธอ
ก็โอเค แต่ไม่ได้รู้สึกว้าวอ่ะ คือจริงๆ จีน่าเป็นคนที่น่าจะเข้าใจ เพราะว่าเขาเคยผ่านการทำ make it hot make it blow มาก่อนแล้วอ่ะ
เชิญคู่ต่อไปนะครับ
เติร์ดตอนที่ออกมาก็คิดว่าอุ๊ยจะทำได้หรอ
ทาเล็บสวยสวย ฉันอยากจะสวยใสไปเดทแรกกับเธอ
สามสิบวิครับ
มาตอนนั้นคือหนูเขินจริงๆอ่ะเขินแบบเขินเขินมากทุกคนจ้องมาที่เราแล้วตั้งสติกลับมาปุ๊บแล้วก็มาเปลี่ยนอีกลุคนึง
ฉันอยากจะสวยแซ่บไปเดทแรกกับเธอ
สิบวิสุดท้าย
ดีนะอ่ะอันนี้ดี
พี่ปริมอะให้แบบให้อารมณ์กันเยอะมาก <laughs> แบบเต็มที่มากเลย
จริงๆอ่ะเล่นประมาณเนี้ยก็พอแล้วไม่ต้องเล่นเยอะท่าทาง action เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญคนต่อไปครับสามสิบวิครับ
มีความสุขที่สุด ที่ได้ไปเดทแรกกับเธอ
แล้วก็คิดว่าเออมันก็คงแค่แบบสามารถโดนเนื้อโดนตัวได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฉันอยากสนุกที่สุด ที่ได้ไปปาร์ตี้กับเธอ
ทรายก็ทำได้ดีแต่บีว่าขาดความมีเสน่ห์ไปนิดนึง
เชิญคนต่อไปครับสกายครับ
ฉันอยากสวยแบบ soft เพื่อไปเดทแรกกับเธอ
สามสิบวิครับ
เติร์ดเขาไม่ได้พยายามที่จะเป็นแมน คืออาจจะเขาแบบเขินอายอยู่แล้วด้วยที่ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้กับผู้หญิง มันมันก็เลยทำให้เขาดูเป็นผู้ชายในแบบ cool ๆได้
มันไม่แฟร์เพราะเขาแบบเขาจับนี่จับนู่นแล้วแบบ ถ้าเกิดผมทำแบบนั้นมันก็อืมโดนตบแน่เลย
ผู้ต่อไปนะครับ เชิญนิกกี้กับเจสซี่ครับ
เจสซี่นะครับ มีเตรียมกันนิดหน่อยก่อนออกไปว่า ตอนเราเจอกันเราก็ทักทายกันนะ ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่าเจสซี่รีบไปครับ
บางครั้งฉันก็อยาก confident แบบ soft ๆไปเดทแรกกับเธอ
คือผู้ชายก็เหมือน prop ของเราเนี่ยแหละ ต้องคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นห้ามทิ้ง
คือสิ่งที่คิดก็แบบเออจะ high five กัน แต่มันตอนทำจริงคือมันไม่ไม่ไม่มา
เจสซี่โฟกัสที่ตัวเองมากเกินไป ไม่ได้โฟกัสถึงผู้ชายที่มาร่วมเล่นกับเรา อันนี้คือสิ่งสำคัญมากค่ะ
คือทำอะไรก็ผิดอ่ะ คือแบบถ้าหนูน้อยไป อ้าวเจสซี่ drop ถ้าเยอะไป นี่เยอะ ชินแล้วอ่ะ คือแบบ ไม่เป็นไร ยอมแพ้ค่ะ พูดมาเลย ด่ามาเลย
เรามาดูคนต่อไปนะฮะเชิญน้ำหวานครับ
แล้ววันนี้ฉันก็อยากจะแต่งหน้าแบบ soft ๆใสๆเพื่อที่จะไปเดทกับเขาในครั้งแรก
น้ำหวานก็เหมือนกันค่ะ ไม่ต่างกับเจสซี่เลย
ก็ตั้งใจวางไว้แบบนั้น ก็ใสๆไง ก็ต้องยืนห่างกันก็สบตากันเบา
แต่ตอนที่ทำเป็นโบเนี่ย ก็รู้สึกว่าพยายามที่จะทำให้ดูเซ็กซี่
ฉันก็อยากสวยแซ่บ แล้วก็เซ็กซี่ เพื่อที่จะไปปาร์ตี้กับเขา
พอเวลามันพยายามปุ๊บ มันเลยดูออกว่ามันแบบมันไม่ real อะ
และคนสุดท้ายนะครับ เชิญเทียครับ
เห็นปากสวย โอเค
สามสิบวิครับ
ฉันอยาก sweet ไปเดทแรกกับเธอ
ในความรู้สึกผมตอนนี้คือ ชิลแล้วอะ
แต่บางครั้ง
ยี่สิบวิครับ
ฉันก็อยาก naughty ไปปาร์ตี้กับเธอ
เทียทำดีนะ ดูเขาไม่ทิ้งเราเหมือนที่เจสซี่เขาก็ทำไปอะไรเงี้ยครับ
หมดเวลาฮะ
เทียส่งอารมณ์ให้นิกกี้เยอะเหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะแบบดูฉันนะว่าฉันเนี่ยเซ็กซี่ขนาดไหนเย้ายวนขนาดไหนเพื่อให้เขาผู้ชายสนใจอะไรเงี้ย
เอาละครับพวกคุณได้ไปเที่ยวปาร์ตี้มาเรียบร้อยนะครับ ผมจะให้ mentor ของเราเนี่ยพูดถึงภาพรวมในการทำ master class ในวันนี้นะฮะ
หลายคนยังตีโจทย์ไม่ชัด เช่นอะไรคือ soft อะไรคือ bold หลายคนทิ้งผู้ชายไปเลย โฟกัสอยู่ที่ตัวเองคนเดียว ส่วนสำหรับผู้ชายนะคะ อันนี้พี่ขอชื่นชมเติร์ดพี่รู้สึกว่าเติร์ดทำได้ดีนะ ไม่น่าเชื่อดีกว่าผู้ชายทั้งสามคน ไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไปนะคะ
ก็จริงๆ อย่างที่ mentor บีบอกแต่จริงๆ ภาพรวมก็คือดีนะคะ ก็จะมีบางคนที่ทำได้ดีมากๆค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็เลือกมาแล้ว สาม คนที่เราคิดว่าทำได้ดีที่สุด คนแรกนะคะก็คือเจนนี่ค่ะ ติมค่ะ คนสุดท้ายนะคะก็คือเทียค่ะ
ใครคือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดใน Master Class นี่ครับ
ผู้ชนะสำหรับ Master Class วันนี้นะคะ ก็คือคนที่ทำครบที่สุดถ้าเทียบกับทุกคนนะคะ ก็คือ ก็คือเทียค่ะ
เทียครับ คุณชนะใน Master Class นี้ และคนที่ชนะคู่กับคุณคือนิกกี้ครับ
ทีมบีริต้าชนะ Master Class ค่ะ แต่พ่วงมาอีกหนึ่งคนไม่รู้จะพ่วงมาทำไม ทำไมไม่ให้แข่งกับโจเซฟในทีมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากผู้ชนะจะได้เข้า safe zone นะฮะ ทาง Maybelline เนี่ยยังมีของรางวัลให้ด้วยใช่ไหมครับ
สำหรับผู้ชนะ Master Class ในวันนี้ Maybelline มีสิ่งพิเศษมอบให้ก็คือ Gift Voucher มูลค่า ห้าหมื่น บาทมาให้ค่ะ เพื่อนำไปซื้อสินค้า <laughs> Maybelline ใหม่ทั้งหมด แล้วก็เพื่อทำให้เป็น Make It Happen ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับ Master Class ในวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณคุณลาล่านะฮะจาก Maybelline แล้วก็คุณตีชา และขอบคุณ mentor บีสำหรับ Master Class นี้ ขอบคุณทุกคนครับ
ดีใจและภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะที่ชนะ Master Class ในวันนี้
เขาทำแล้วเขาดูแบบ connect กับเราได้ แสดงอารมณ์ออกมาได้เท่าที่ mentor แล้วก็กรรมการต้องการครับผม
ยังไงก็ขอบคุณนะคะ Maybelline
ขอบคุณครับ